สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและพี่น้องคริสเตียนทุกคน ผมนุนะครับ ก็ผมมาเชื่อพระเจ้าก็ได้ครบ1ปีพอดีนะครับในสัปดาห์นี้ ก็ผมเชื่อพระเจ้าผ่านทางเพื่อนคริสเตียนของผมนะครับซึ่งรู้จักกันตอนสมัยที่เรียนที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังตอนปี1ที่เรียนที่คณะวิศวกรรมศาสตร์สารสนเทศ ก็จริงๆเนี่ยคือเพื่อนผมคริสเตียนของผมเนี่ยเคยชวนผมมาตั้งโบสถ์ตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่ปี1แล้วแต่ตอนนั้นคือผมยังไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่และอีกอย่างคือผมเป็นคนในตอนนั้นผมเป็นคนที่รักอิสระสูงมาก คือตอนที่ผมจบมาเนี่ย ผมก็ทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์และด้วยความเป็นอิสระและเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยครับคือผมมักจะใช้ เหตุผลของมนุษย์ในการหาคำตอบมากกว่าเพราะว่าผมเชื่อว่าโลกนี้ทุกอย่างเกิดขึ้น มีเหตุและผลของมัน ตอนที่ผมเป็นโปรแกรมเมอร์เนื่องด้วยความคิดประมาณเนี้ยทำให้ผม ทำงาน บางอย่าง ที่ บางคนทำไม่ได้ แต่ผมไม่สนใจก็คืองานที่อาจจะผิดศีลธรรมไปบ้าง ยกตัวอย่างเช่นผมเคยเขียนโปรแกรมให้กับเจ้าของบ่อนแห่งหนึ่งซึ่งจะคอยโกงคนที่มาเล่นการพนันในบ่อนแห่งนั้นเป็นต้นนะครับ ด้วยความคิดนี้ผมก็ทำงานเช่นนี้เรื่อยมาผมในตอนนั้นเนี่ยผมไม่รู้สึกว่าผมทำผิดอะไรเพราะว่าคือผมเขียนโปรแกรมไปผมไม่ได้ บังคับให้เขามาเล่นพนันผมไม่ได้ไปฆ่าใคร ผมไม่รู้สึกว่าตัวเองทำผิดอะไร ผมทำอย่างนี้เรื่อยมาครับ จนกระทั่งวันหนึ่งจุดเปลี่ยนในชีวิตของผม เกิดขึ้นเมื่อตอนที่เพื่อนสนิทของผมคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่ผมรักมากเนี่ยเขา หักหลังผม ผมสูญเสียทรัพย์สิน และก็ คือเสียใจในสิ่งที่เขาทำต่อผม คือผมยอมรับได้ในเรื่องที่แบบว่าผมต้องสูญเสีย ทรัพย์สินไปแต่ที่ผม ตอนนั้นเนี่ยมีอาการที่แบบรับไม่ได้ก็คือผมไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าทำไมเพื่อนของผมถึงได้หักหลังผม ตอนนั้นผมพยายามหาคำตอบโดยใช้ ตรรกะและความคิด แบบของมนุษย์ ใช้ความเชื่อของผมในตอนนั้นว่าคือทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีเหตุผลในการกระทำ ผมพยายาม ศึกษาปรัชญาศาสนาหลายๆอย่างแต่ก็ผมไม่สามารถหาคำตอบได้ ในตอนนั้นชีวิตของผมค่อนข้างจะตกต่ำมาก คือผมไม่สามารถไปทำงานได้ผมกลายเป็นคนที่แบบว่า เก็บตัวมากแล้วคือผมไม่ออกจากบ้านเลย ผมเป็นอย่างนี้เรื่อยมาจนกระทั่งวันหนึ่งแม่ผมสังเกตว่าผมเปลี่ยนไป แม่ผมเลยพยายามพาผมไปหาเกจิอาจารย์ที่ดังๆต่างๆรวมถึงพาผมไปนั่งสมาธิ แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้ช่วยทำให้ผมรู้สึกดีขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่งผมตัดสินใจว่าผมจะต้อง เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวผมผมตัดสินใจที่จะไปเมืองนอก แต่ตอนนั้นในช่วงเวลาที่ผมรออยู่นั้นแม่ผมแนะนำให้ผมไปศึกษาต่อที่จุฬาซึ่งผมก็ไปสมัครและก็เรียนอยู่ที่จุฬา ได้พักหนึ่ง คือแม้การเรียนเนี่ยจะช่วยทำให้ผม พอจะลืมปัญหาไปได้บ้าง แต่สุดท้ายแล้ว เมื่อผมย้อนนึกถึงเหตุการณ์ หรือสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลง ความรู้สึก เพื่อนของเพื่อนผมอีกทีนึง ผมก็ยังรู้สึกแย่ทุกครั้งผมรู้สึก ผมไม่สามารถให้อภัยเขาได้กับสิ่งที่เขาทำกับผม ตอนนั้น ผมหาคำพูดที่จะมาอธิบายอารมณ์นี้ ไม่ได้ครับ คือไม่ได้เป็นความรู้สึกที่ อยากจะฆ่าเขาแต่เหมือนเป็นความรู้สึกว่าผมอยากจะ คาดคั้นเอาเหตุผลจากเขามากกว่าผมยังต้องการเหตุผลอย่างที่ชีวิตผมต้องการมาตลอด เหมือนเดิม แล้วในวันหนึ่ง ตอนนั้นผมกำลังนั่งอยู่คอมพิวเตอร์ ผมกำลังรู้สึกแย่อยู่จากการที่ผมหาคำตอบไม่ได้ ตอนนั้นผมมีความรู้สึกที่มืดมนมาก ตอนนั้นผมมีความรู้สึกว่า ผมอยากยอมแพ้แล้ว ในใจของผม ผม ต้องการให้ใคร หรืออะไรสักอย่างมาช่วยผม ผมรู้สึก ตัวเองเนี่ยชีวิตชนกับกำแพงผมหาทางไปไม่ได้ และในเวลานั้นเอง เพื่อนคริสเตียนของผม ซึ่งเคยชวนผมมาโบสถ์ ตอนที่เรียนอยู่ปีหนึ่งก็ทักมาทาง MSN ก็หลังจากที่คุยธุระกันเสร็จแล้ว เขาก็ชวนผมมาโบสถ์ ตอนนั้น ผมเนี่ยซึ่งอับจนหนทาง ก็เลยคิดว่าลองมาโบสถ์สักครั้งดูก็ดี คือหลังจากที่มาโบสถ์เนี่ย มาครั้งแรกเนี่ยผมก็รับเชื่อ ผมก็คอยเฝ้าอธิษฐาน ว่าให้พระเจ้าเนี่ย มาปลดปล่อย ความทุกข์ในใจผมสักที และสิ่งที่ผมอธิษฐานอยู่ทุกวันเนี่ยจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยหลังจากที่ผมไปโบสถ์ครั้งแรกประมาณเดือนนึงเนี่ย หลังจากที่ผมอธิษฐานกับพระองค์ ผมก็รับเชื่อพระองค์ในวันนั้น หลังจากนั้น ชีวิตผมก็เปลี่ยนไปครับ ผมมองโลกในแง่ดีมากขึ้น ผมใช้เหตุผลน้อยลง ผมใช้ความรักของพระองค์ในการหาคำตอบ สิ่งต่างๆในชีวิตมากยิ่งขึ้น ชีวิตผมในตอนนั้น เรียกว่า พระเจ้านั้นอวยพรผมมากครับ ในเรื่องชีวิตผมนั้นผมไม่มีปัญหาอะไรเลย จนกระทั่ง วันหนึ่ง ผมคิดว่ามันเป็นบททดสอบที่พระเจ้าให้ผมมา คือการที่ผมได้พบกับเพื่อนผมคนนั้นอีกครั้งหนึ่ง ความรู้สึกแรกตอนที่ผมพบเพื่อนผมคนนั้น คือ จะว่ายังไงผมไม่รู้สึกโกรธเขา ผมรู้สึกว่าอยากให้เขานั้น ได้รับการปลดปล่อยได้รับทางรอด ได้รับ สิ่งที่ผมได้รับจากพระเจ้า ผมรู้สึก เป็นห่วงเขามากกว่าแทนที่จะมาโกรธเขา ผมรู้สึกว่า พระเจ้า ได้ให้อภัยผม ในความผิดบาปที่ผมเคยทำมาในอดีต และผมก็อยากให้เพื่อนผมคนนั้น ได้รับอภัยในความบาปที่เขาทำกับผมเช่นเดียวกับที่พระเจ้าช่วยผมครับ จนกระทั่งทุกวันนี้ ผมก็ยังคงอธิษฐาน ให้เขานั้น รับเชื่อในพระองค์ เชื่อในความรอดของพระองค์ เพื่อที่เขานั้น จะได้รับการ ให้อภัย จากพระเจ้าอย่างที่ผมได้รับมาครับ สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะขอหนุนใจพี่น้องคริสเตียนทุกคนนะครับให้ไว้วางใจในพระเจ้าครับ เพราะว่าในยามที่เราประสบปัญหาในยามที่ชีวิตของเรานั้นมืดมนนั้น พระองค์นั้นจะเปรียบเสมือนแสงสว่างในชีวิตของเราให้เรานั้นสามารถฟันฝ่าอุปสรรคและปัญหานั้นไปได้ และสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่มาโบสถ์เป็นครั้งแรกผมอยากจะขอหนุนใจท่าน ให้รับเชื่อในพระองค์ดูลองอธิษฐานกับพระองค์ ลองพูดกับพระองค์ผมเชื่ออย่างสนิทใจเลยนะครับว่าพระองค์นั้นจะช่วยเหลือท่านอย่างที่พระองค์ช่วยเหลือผม คอยให้ทางรอดแก่ผม ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ สวัสดีครับ